เจอคนนี้ที่ลายมือกูแตกทุกทีเลย นี่คือชีวิตของพรหมเทพนะครับห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ใหญ่ปะว้าวว้าวว้าว
ปีนปีน ไม่ใช่มึง
น็อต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 เจ็ดเจ้อย่างรอใช่ใช่
มามาเอาอะไรอ่ะ โอ้
เอาเอา
เอา เราก็จับ
เอา
แต่พอกูเจอของดีมึงไอ้แย่งกูกันน่ะไอ้เหี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเกลือแล้วอันนี้ปฏิบัติการจำได้ไหมครั้งหนึ่งเราเคยมาแล้วเราก็มือแตกทั้งเข้าบ่อนทั้งคัดเสื้อเราหมดไป
ไอ้คราวที่แล้วผมไปดักกันมาไม่เอานะ
ร่วมแสนสมมติว่ากองนี้พันแปด กองนี้ถือว่าขาดทุน ไม่รอดนะ
กองเนี้ยหมื่นสาม ได้กำไรกลับมาสามพัน มือวางอันดับเจ็ด
ผมหมดแรงแล้วพี่ แต่ตอนนี้เรามากับพวก professional เขาก็จะค่อนข้างแบบว่าทำให้เราคุมงบได้ เดี๋ยวมาดูว่าร้านที่เขาจะพาเราไปคัดเสื้ออย่างเงี้ย เปิดกระสอบ หรือไปดูลูกเสื้อต่างๆเนี่ยที่ไหนบ้าง นี่มาในรูปแบบเขาเรียกว่าคนที่มีประสบการณ์แล้ว แล้วก็มากับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเหมือนเดิมครับ
เร็ว
เบียร์พรหมเทพเจ้าเก่า เจอคนนี้ที่ลายมือกูแตกทุกทีเลย
Go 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 go
ไป
โรงเกลือเนี่ยแต่ก่อนอ่ะที่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นตลาดขายของ
วันละเล่าอีกแล้วเหรอ
เออเขาก็เป็นที่ตากเกลือก่อนมันเป็นลานกว้างๆไว้ตากเกลือ
จริงปะเนี่ย
จริงนี่ที่นี่มันเป็นเกลือสินเธาก็คือเกลือที่ไม่ใช่เกลือทะเลอ่ะเขาก็ตากเขาเลยเรียกว่าโรงเกลือยุคหนึ่งแล้วทีนี้วันดีคืนดีมันมีเรื่องการบริจาคข้าวของมาจากต่างประเทศใช่ป่ะโรงเกลือก็เลยมีการเปลี่ยนไปจากตลาดตลาดโรงเกลือที่ว่าเขาซื้อขายเกลือก็เริ่มมีเสื้อผ้ามือสองของมือสองมาแทนที่อะไรเงี้ยอืมอุ้ยเสียป้อ
ยังไงสิ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ผีอะไรอีกคนนึงแต่ออกตัวมากก็ได้เพราะว่าทำงานในวงการราชการโซนนี้จะเป็นโซนพวกกางเกงยีนนะครับ คุณผู้ชมครับ
ของดีๆมันต้องมาเช้าอ่ะ
กางเกงยีนที่โรงเกลือยุคนี้ก็กลายว่ามีทั้งมือหนึ่งและมือสองเลยนะเว้ยอ้าวแล้วกูจะเข้าไปยังไงไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์ แล้วกูจะไปยังไง
มีเขาจะลงไปสอนแล้วพี่ลินก็ทำได้พอดี
กูจำได้กูกูขับประจำกูขับอยู่ที่อ่าทหารนะตีกอล์ฟอ่ะกูเป็นแคดดี้เก่า
เฮนดี้ว่ะ
งงไปหมดแล้ววุ่นวายหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนวุ่นวายเพราะเรา
อ๋อถนนใหญ่เลยก็ได้
เออแล้วมึงมึงขับไม่สนใจกูเลยอ่ะอ๋อตอนแรกมึงเริ่มจับเกงยีนก่อนที่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวผมขับเอง นี่ก่อนเลย อ่ายีนนี่เป็นผ้ายืดนะ
เกงยีนผ้ายืดพวก slim fit
อ่า อ่าพวก slim fit สมัยก่อนมันจะมีตอนช่วง emo ดังๆมียี่ห้อคิ้วออกมาพวกฟิปออกมาแต่ทำเป็นผ้ายืดทั้งหมด
อ่า อ่า อ่า
แล้วจะมีขายที่ช็อป outdoor เท่านั้น
อ่า
แล้วราคาแม่งแพงสัตว์
เออ
ตังค์ไม่มี
เธอก็มาหามือสอง
ทีนี้ของดีๆมันไม่มี มันมีของทดแทนด้วยพี่
อะไรอ่ะ
ของทดแทนคือมันเป็นกางเกงยีนผ้ายืดนี่แหละแต่แม่งไม่มียี่ห้อ
อ่า
แต่เราเอามาทำเป็นเข้าเดฟเข้าทรงเข้าทรง
มาตัดทรงใหม่เย็บข้างเข้า
อ่า แล้วตอนนั้นมีตังค์อยู่หมื่นนึงนั่งรถมาที่นี่ซื้อหมดเลยหนึ่งหมื่นเหลือแค่ค่ารถกลับบ้านนั่งรถทัวร์
เออ นั่งรถตู้มา นั่งรถทัวร์มาเลยเหรอ
ใช่มีอยู่หมื่นนึง
เห็นไหมนี่คือชีวิตของพรหมเทพนะครับยุคแรกคือนั่งรถทัวร์มาเพื่อซื้อกางเกงยีนขาเดฟ slim fit ยางยืด
แล้วมีตังค์อยู่แค่หมื่นเดียวด้วย
มีตังค์หมื่นเดียวแล้วใช้แม่งหมดเลย
ซื้อหมดเลย
แล้วนั่นก็คือการตั้งต้นของเบียร์พรหมเทพจนมีทุกวันนี้ กูจะคัดของกันแล้วก็เอาไปขายชี้ต่ออีกทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูนี่ว่ามันจะรับซื้อไหม
ว่า เออเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้กรเรากำลังล่าพวกสาย emo ขายกรดีกว่าเออเสร็จแล้วไอ้สา
หนึ่ง
เขาเริ่มกันเร็วมาก
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทปล่อยกรปล่อยกรสักห้าร้อย
ห้าสิบบาท จริงปะ
ห้าสิบบาทนะผม
ถูกมาก แต่ว่าถ้าเรามาแล้วก็ไม่รู้เหมือนเดิม
โอเค
ตัวใหญ่มาก
จะเปลี่ยนดีกว่าใหญ่ปะ
โดนไหมพี่ โดนปะใหญ่
สวยปะ
ตัวเท่าไหร่อันนี้ตัวเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้านแรกสำหรับพวกพี่เขาดูกันว่าโดนไปเท่าไหร่
ไปเป็นร้อยหนึ่งนะครับผม
หลักหลักการต่อราคาหลักการต่อราคาของคุณเบียร์ภูมิเทพโค้งช่างดูเฮ้ยเช้าเช้าอยู่ยังไม่ต้องต่ออะไรเลย
ไปเป็นไรครับผม ต่อ หาเสื้อใส่ต่อครับผม
จากร้อยต่อเหลือห้าสิบต่อแม่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ต่อไปรถเราไปดูร้านอื่นต่อครับผม
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
ใช่พ่อค้าใจร้ายจังเลย
เฮ้ยทำ ไม่ใช่มึง
พี่ อ่ะ ร้านไหนของพี่วะ
เลี้ยวซ้ายไอ้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยแต่วันนี้มันยาวแฟงไปแล้ว
อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ทะเลาะกันละ
เฮ้ยเลี้ยวขวานี่
เดี๋ยวขวาก็ออกอะดิ
อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเออนี่แหละช้าแล้วช้าแล้ว
ขุนยัง
คุณละ
อ่าขุนปลา
ว่าไงพี่
อันนี้แหละคราวที่แล้วมา
ในของไม่มีเมินมาก่อนนะ
อ๋
เหรออาจจะเปิดแล้วไม่
ใช่
อ
เจอใช่ไหม
ของมีน้อยอะพี่สี่พันห้า
สี่พันห้า
ใช่กระสอบขึ้นราคามากเลยอะพี่หนูได้กำไรนิดหน่อย
อืมงั้นเดี๋ยวค่อยวนมาดูดีกว่าร้านอยู่ไหนไม่รู้แต่เขาบอกว่าติดถนนฝ่ามือบอกงี้เดี๋ยวก็ไม่รู้แล้วขวามือหรือว่าฝ่ามือ
ขับมาตั้งนาน
ยาวโอ้เข้าทางเลย
เบียร์มันจะขอดูหัว
เปิดดิ
ผมคิดค่าเปิดนะ
เนี่ยสีขาวเนี่ย
ไม่รู้เลย
สวยดิลายดอกกุหลาบ
แบรนด์คลาสสิก สปิริตอะรู้จักว่ายุคนั้นก็เทียบกับพวก เอช แอนด์ เอ็ม อะไรเงี้ย Esprit ที่แบบเข้ามาในไทยแต่มันไม่ได้ฮิตเท่าเก่าไงก่อนแบรนด์ในไทยไม่เยอะมาก Esprit เข้ามาตีตลาดบ้านเราในช่วงปีคริสตศักราชหนึ่งเก้ากูมั่วกูมั่วกูมั่วข้อมูลกูแน่นกูเติบโตมากับช่วงยุคสมัย
เมื่อกี้ยังบอกกูมั่วกูมั่วกูมั่ว
กูมั่วกูมั่วกูมั่ว
เออ สวยอ่ะ
ทัวครู่
บอกราคาได้ไหมพี่กรณ์
ซื้อมาพันหนึ่งแต่ก็น่าปล่อยต่อสี่พัน ใส่เป็นฮิว
พี่มีงบเท่าไหร่นะที่พี่บอก
วันนี้เหรอ
เออ
เบาๆ
เท่าไหร่
ตั้งไว้หมื่นหนึ่ง
มีโดนโดนบ้างไหม
โดนนี่เลย
มีโดนแต่ว่าแต่ว่าราคาไม่โดนไม่โดนใจเบียร์มันหยิบไวเบียร์มันอะ
อ่ะดูชุดนี้หน่อย มันหลายตัว เอาใหม่เอาใหม่ ได้มันติดใจเล็กเยอะดูให้ลูกแล้วกัน
บอก ทั้งหมดเข้าตาตัวเนี้ยตัวหนึ่ง แต่เบียร์มันหยิบไวมาก แล้วกูก็ไปซื้อในไอจีร้านไอเบียร์ทีกูก็โดนสี่พันห้าลายนี้ไม่มีด้วย
ตัวนี้ที่ผมเอาไปให้ลูกใส่อ่ะ แบ่งงานนะงั้น
ไอเบียร์เอาไปแล้ว
พี่ก็ขโมยพี่เบียร์ steal
ตกตัวเท่าไหร่
ในมือพี่แล้วเออจ่ายตังค์เลย
นับเอาพันห้าครับ
เอาไหมสรุป
เอาแต่ไม่อยากทำร้ายจิตใจเพื่อนฝูงไงเพื่อนฝูงเขาขอเจอก่อนให้เขาวงการนี้เขาไม่ปาดกันว่ะครับผมนี่ดีกว่าหนังเรื่องโปรดในยุคนั้นยุคที่สตูดิโอและ Warner Bros เขาทำโปรเจกต์ระหว่าง Looney Tunes กับ Michael Jordan พวกคุณอาจจะไม่ทันดูหนังเรื่องนี้กันหนังเรื่องนี้สนุกมากทำให้รองเท้ารุ่น Nike Jordan ดังมากๆเพราะหนังเรื่องนี้เลย
ตัวนี้ลดได้เท่าไหร่เนี่ย นี่ด้วย
ป่าพาเข้าโกดังลับปกติไม่ค่อยได้เข้ามาดู
ดูที่ป่วนไปเรื่อยอะอะไรนี่ไม่ใช่กองเสื้อ
พวกนี้บิตคอยน์กูขึ้นไงกูจะกลายเป็นสุลต่านละ
นี่เขาจะพาไปไหน
เราจะพาไปไปเชือด
จริงเหรอ
พาพาชมโกดัง
เขาบอกว่าเขาเปิดวันละสองร้อยลูก
ไม่ต้องขายแล้วเสื้อทำโกดังเช่าแล้วสบายแล้วนี่คืออะไรโกดังน้ำสอง
โกดังน้ำสองครับ
โอ้ยต้องต้องกองให้ขายหน้าหนาวนะ
ไม่ใช่ตรงนี้ก็ช่างกิโลไปในของดีก็ทำเป็นระบบในขาขายครับ ตัวในใช้ได้งานใช้ได้เฉพาะคนไทยเอางานปักส่งให้คนไทยผู้หญิงใส่จัดส่งเลยครับงานคอต่องานผู้หญิงเก้าสิบเรื่องงานอย่างนี้คืองานตังทองอย่างเดียวครับอ๋อเหมือนผ้าพื้นแยกเป็นผ้าพื้นเขาไปทำสกินเองคือผมไม่มีเวลาทำผมแยกแบบว่าอะไรผมขายได้ผมเอาอย่างนั้นครับ
อ๋อ
อ่าส่งเป็นอย่างนั้นครับผม
สุดยอดเลย
ครับ
สุดยอด
คือว่าตังทองทางนั้นครับ
กระบี่มือหนึ่งจริงๆเลย
ไอ้ก้อนทางนั้นมีอะไรตื่นเต้นไหมการ
ถ้าไม่ออกจะได้มีคนผิด อ่าจะมีคนรับผิดชอบนะครับ โอเคประธานเปิดงานแล้ว
เปิดงานนะครับผมตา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 
อันนี้เบอร์อะไรใช่สภาพมันเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคืออะไรครับอาจารย์
แต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็สู้เบอร์ตองไม่ได้หรอกบอกไว้ตรงนี้เลยเพราะกูคิดแต่เรื่องนี้แหละ
ขอความรู้หน่อย
เบอร์หนึ่งก็จะออกไซส์เล็กเยอะและสภาพสดใหม่ส่วนเบอร์สองก็จะออกไซส์กลางๆหน่อยแล้วก็ไซส์ก็จะคละๆกันส่วนเบอร์สามเนี่ยเน่าเลยทั้งกระสอบจะออกหัวจะโดดๆ
แล้วเบอร์ห้าพี่
ประหยัดไฟครับ
แล้วเบอร์ตองครับ
เบอร์ตองก็ทีเด็ดเลยงานดีที่ออกหัวแล้วนี่ไงครับ
โอ้ย
อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ทดได้ไหมทดด้วยกันไหม
มันบอกว่ารอยยางรถ
อันนั้น
ว่าน่าจะเป็นลายพญานาคลายพญานาคสองตัวเลยไขว้กัน ทดไว้ก่อนอยู่ใครคนนั้นก็จ่าย
อะไรอะพี่เมื่อกี้ขอดูหน่อย
แบรนด์ Element แบรนด์สเก็ตยุคหนึ่งโลโก้จะเป็นโลโก้ดอกธนู
ซับตี้อยากได้ซับตี้สักตัวมีป่ะ
มันเป็นยุคเก่าอ่ะหมายถึงว่าช่วงที่มันดังช่วงนั้นแต่ตอนนี้มันยังผลิตอยู่นะหมายความว่ามันก็อยู่ที่การตั้งราคาละโลโก้เป็นไง
โทรไว้ก่อนเฉยๆอะ
สมัยก่อนจะฮิตแบรนด์ Element Hurley อะไรพวกเนี้ยพวกวงเขาชอบใส่เฮ้ยโอ้โหโอนาวี
ซ้ำ
เฮ้ยโอนาวี
โอนาวี
ไป
อย่างเงี้ยเอาไปเนี่ย
นกกระจอกบ้านนกกระจอกบ้านโคตรมาเอาเหรอนกกระจอกบ้าน
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่เกี่ยวกับนกกระจอกเลยแล้ว
เอามาดีซี
เดโดเฮ้ยเอาดิเฮ้ยได้แชมเปี้ยนเจ็ดศูนย์
โยน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้สวย
นี่อันนี้โยนทิ้งนู่น
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่พี่
หมดเนี่ยคนละพันห้า
พี่ไม่ได้สักตัว
กูได้มาสองสามตัวแล้ว
ใครหาให้ หาเองได้กี่ตัว
ไม่ได้หาไปถ่ายรูปมา เรื่องพวกเสื้อเนี่ยมันมันพูดเนี่ยมันก็จะเข้าใจยากทำไมเราต้องเสื้อตัวหลายๆพันลองซื้อเสื้อตัวเราเป็นหมื่นทำไมใช่ไหมเพราะว่าเสื้อแต่ละตัวเนี่ยความชอบของเราไม่เหมือนกัน ก็ถูกผลิตออกมาจำนวนที่มันเขาเรียกได้ว่าบนโลกนี้อาจจะเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าผลิตมาโดนวงฉีกทิ้งมั่งบางทีไปบ้านเพื่อนแล้วทำหายบ้างกว่าจะวกเข้ามาที่ประเทศไทย เกิดการซื้อขายจำนวนมันอาจจะน้อยลงเขาเรียกว่า demand supply ไม่ balance เสื้อจากที่ขายปกติราคาประมาณหกเจ็ดร้อยราคาพันกว่าบาทมือหนึ่ง เก่าจนสี fade ก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งจำนวนน้อยยิ่งแพงมากเพราะว่าจำนวนมันจำกัดบนโลกใบนี้ ถ้าว่าคุณมีครอบครองไว้โอกาสที่เสื้อพวกนั้นจะมีราคาขึ้นในอนาคตก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างสูงครับแต่สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจรูปแบบของการขายเสื้อผ้าเทรดเสื้อวงต่างการเล็งเห็นผลกำไรในอนาคตอย่างพวกเขาสองคนเสื้อราคา สองพันห้าร้อย ที่ซื้อวันนี้เขาอาจจะขายได้เป็นหมื่นก็ได้อย่างเงี้ยแบทแมนเนี่ย
อ๋อเอาเลยผมผม
แบทแมน เก้าสิบ นะครับเนี่ยต่อปีเลย เฮ้ย แปดสิบ หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับซิมสันนี่ก็เป็นปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับซิมสันนี่เป็นการ์ตูนที่อเมริกัน คือเป็นความจังไรของการ์ตูนนะอุ้ยลายนี้โคตรเจ๋ง ด้านหน้าคือซิมสันเป็นครอบครัวเนาะ และครอบครัวเนี่ยจะชอบมีปัญหา มี conflict ในตลอดเวลาใช่ป่ะ บางวันเขารักกันแบบเนี้ยบางวันเขาทะเลาะกัน
ลูกสาวไงมันเหมาะผู้หญิง
เสื้อมันเป็นคอนเซ็ปต์ของชีวิตของการ์ตูนซึ่งการ์ตูนแบบมันมันเกรียนนะมันน่ารักอ่ะ อย่างตัวเนี้ยดิสนีย์ใช่ไหมตัวนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะเช่นแบบไซส์สัก เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ที่เขาขายกันเป็นหมื่นนะเพราะว่าอย่างนี้ถือว่าแบบมันเป็น overprint แล้วก็
มา
มันเป็นมันมันงาน
ลดตัวลงไปแล้ว
องค์หญิงปีเก่าๆอ่ะไม่ใช่ปีใหม่ๆแล้วเขาก็เล่นกันพวกลายดิสนีย์
ไอ้อันนั้นมันเล็ก ตัวเดียวเดียวสาม สี่
ถูกไหมคุณจะสู้อยู่ไหม
ห้า
นับห้านะครับผมนับครั้งที่หกนะครับย้ำคำที่หกครับคุณสมพงษ์ปักหมุดมาที่หกหมื่นสี่นะครับครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับแปดตัวคือแบทแมนนะครับตกลงวันที่ฝากปักหมุดด้วยนะครับผมคอมเมนต์ที่สี่นะฮะไลฟ์สดครับ
หก เจ็ด แปด
หนึ่งสองสามสี่ตัวหมื่นสอง
ครับอันนี้เท่าไหร่นะสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องตามหากระสอบไดมอนด์
เจอไรแล้วก็ไดมอนด์
กับเสื้อเหลือง
ไดมอนด์
ไปต่อ
ร้านที่มีป้ายเสือเหลือง ป้ายไดมอนด์ เรือใบ ป้ายสิงโต ป้ายต่างๆนั้นร้านแบบนั้นอยู่ที่ไหน
ไดมอนด์
เอานี้เลยเหรอพี่
เนี่ย
เลย พูดมา
เฮ้ย เดี๋ยวด้วย
ลูก สามพันห้า สามพันห้าร้อย ก็คือยกลูกไปเลยแต่เปิดเราเปิดเพื่อให้เห็นเลยว่าเป็นไง
ไอ้เปิดสองพันห้า เปิดสองพันห้าก่อนเดี๋ยวถ้าดีเราค่อยเอาหมดอ่าเปิดสองพันห้าถ้าดีถ้าดีปุ๊บเราก็เอาทั้งหมดเลยจบเอาไปเลือกก่อนโอเคไหมพี่เรามีสิทธิ์เลือก
อ่าเปิดสองพันห้านะ อ่าเปิดสองพันห้า
ถ้าไม่ดีเราแค่ยี่สิบห้าถ้าดีเราเอาหมด มึงยอมมานี่ดิ
อาร์วี อาร์ วี ซี เอ
เฮ้ยนี่นี่น็อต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 
เอาไป
นี่ออกกูเอาขึ้นรถเอาแมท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  รอดแล้วมั้งเนี่ย
เอาเอาเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยรอดมาเฮ้ย
อ่ะ Walking Dead อ่ะ
อ่า Walking Dead อีกอ่ะ
อ่ะรอดเฉย
ไอ้เหี้ยในวันหน้าอีกตัวมันเริ่มเลยเอา
อ่ะ
โอ
รอด้เฉย
เฮ้ยรอดว่ะอ่าไอ้เหี้ย Ghostbusters รุ่นเก่าว่ะโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์รุ่นเก่า
อ้าว Suicidal ว่ะ
เย้แค่สุดยอดมาเฉย
เหี้ย กระสอบที่สองครับดูกันต่อ
ฟินฟินแน่นอน
Red
อันนี้มิกกี้มามิกกี้มาอ่ะฟิน
Red Hot
ฟินฟินฟิน
นี่กวาวกวาวกวาว
อ่า Red Hot ไป
อันนี้ Red Hot อีกแล้วฟินกวาวแยกไว้ได้แล้วอีโมตัวใหญ่ลงมา
เจ็ดเก้หอง
โอ้ยเอา
เจ็ดเก้
เอา
อะไรอ่ะ
ยังรอ
เอาเอา
เอเคเอเค
โยนไปโยนไปอะไรวะ เฮ้ย
ปิ้น
ปิ้นปิ้นโยนไป
นี
ไม่เอาทิ้ง
่
เฮ้ย ไอ้นี่สวยนะเนี่ย
เลย
เนี่ยเหรอ
ได้ปะ
อืม เขาเล่นแทสมาเนียนกัน
เอาเข่ามาเอาเข่ามา
สามพัน
อืม เสื้อเจี๊ยบเสื้อเจี๊ยบแฟนฉัน
สวยอยู่ไม่รู้อะไรอ่ะ
นี่เหรอนะเสื้อเจี๊ยบแฟนฉันเสื้อเจี๊ยบแฟนฉัน
หน้ามัน อะไรของพี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
แลมแลม
เฮ้ย Lamb of God
ดูดู
ไอ้เหี้ยเลสซิ่ง
ใช่
เออ
แลมแลม แลมเบตต้า
มาริโอ
ไม่เห็นหยิบโดนอะไรกับเขาเลย
นั่นดิ หนูไม่เห็นได้อะไรดีๆจากพี่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่มีเลย
มาริโอมาริโอ
เฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
นี่ทางกูเลยเนี่ย
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เออนี่สวยนะ
ไม่สนใจ
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน
เออ เปิดอีก
ป้ายนี้เลยบิลล่าโคติ้งพาวเวอร์ เดี๋ยวกูไปเปิดสองหมื่นมึงดูเลยป่ะ
พี่ผมจัดการเอง
แล้วมึงจะเอาตัวไหนค่อยว่าว่ากัน
เอา ได้
คือมันเป็นลูกสามพันห้าใช่ไหมแล้วมันออกจนเพลินจนมันเปิดกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยงั้นพี่เอาลูกลูกวินเทจมาเปิดสักลูกก็ได้มาดูกันเลยสองหมื่น
ก็คือ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหลังลูกนี้ได้ไหม
เอาเอาจริงนะ
เอ้า
เอารอดู
พี่เป็ดไล่กันนะ ไปไหนมาแล้วก็เปิดเอาให้รู้ เอ เอฟ ที เอ บี Vintage Mix T-shirt นะครับลูกนี้มีมูลค่าประมาณ สองหมื่น เท่าไหร่นะฮะ
เอาขึ้นรถห้าร้อยบาท
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เก่าใครใหม่เขามานะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณเปิดมาถ้าคุณไม่ถูกต้องคุณเสียเงิน สองหมื่น บาทเป็นเรื่องความเชื่อไงเพราะนั่นคือไม่ต้องซีเรียสอะไรใช่ไหมคุณกรณ์ครับ ตัดเลยครับพี่
เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งภาวนาก่อนปะเนี่ย
เฮ้ย มีผู้มีผู้ มีผู้เก้าศูนย์
ภาวนาก่อนปะเนี่ย
มีโอ้โหการ์ตูนทั้งนั้นเลยมึง
เอ๊ะเราอินดา
หมาป้าหมาไซบีเรีย
เฮ้ยสวยสวยสวย
เชี่ย
นี่เต่านินจานะครับสอง
โอ้ยถ่ายว่า
อี
ตัว
ซิมสันบราซิลตัวนี้โดนจริง
เออว่ะเฮ้ยดาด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 
อังกฤษเก่า โอ้โห
เออสวยสวยมันอย่างมัน
มาฉีกอยากฉีกว่ะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
นี่วินเทจจริงเหรอพี่ทำไมมีงานไทยเนี่ย
เฮียพระบางโคตรเพียบเลยนี่พระบางอ่ะ
ใครวะ ไทโทสมิธ
เฮ้ยแคทแขนยาวรุ่นเก่า อ่านี่เลยนี่เลยนี่นี่เอากล้องหน่อย
แทชมาเนียนเหรอ เฮ้ยเบน เบนเบอร์เกอร์ส
เจอเจอสามตัวแล้ว
ไม่โหเจอสามตัวไปไม่ขังเลย
นี่นี่แนทแนท
แนทคา
แนทคาเอานี่สวยจริง
เอ้ยโชว์โชว์โชว์
อันนี้ต้องใส่ว่ะ
โรลลิ่งสโตนรุ่นเก่าเก้าสี่
ได้
โอ้ ได้เลย
ทางกูเดี๋ยวกูจะจำหน่าย
ไอ้เหี้ยนี่โผล่มาอีกแล้ว
ชอนเมนเดสไง
อันนี้ก็ได้
อ่ะแล้วนี่ก็ชอนเมนเดส
อันนี้กูก็ได้เหมือนกัน
สามตัว
งานเองอย่างเงี้ยเก็บไว้ขาย
เอ้ามันโผล่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว พี่ต้องลดแล้วแหละผมว่าออกไม่ออกเลยงานไทยเนี่ย แล้วงานซ้ำเลยเนี่ย
โตเกียวกูก็มา มันมันไม่ได้วินเทจหรอกแม่งงานใหม่จะจ๋าเลยแต่แบบใส่หัวมาเยอะ
ฮาเล่แบบฮาเล่ได้ว่ะตัวเนี้ย
ฮาเล่ฮาเล่
ได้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 
ตัวนี้ใครอ่ะจิมมี่เพจ
เออพี่ได้แล้วพี่โชว์โชว์พี่หยิบได้อะ
จิมมี่เพจเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ประตูน้ำอ่ะ
ไหน
เฮ้ยนี่ประตูน้ำมาดูให้หน่อยสุพีมสุพีม
เฮ้ยเอาเอา
เอาเราก็จับคนฉันหาเจอฉันหาเจอ
เอาดูหน่อย
หาเจอ
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้
ใส่ไม่ได้
ไซส์ L เนี่ยโอ้โหไซส์
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
พอกูเจอของดีมึงไอ้แย่งกูกันน่ะเหี้ย ทั้งวันกูหยิบได้ตัวแบบเฟี้ยวๆแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ตัวนี้ก็เฟี้ยวมากแล้วนะ
ลูกเนี้ยมีงานไทยผสมค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเฟี้ยวๆก็ออกเยอะใช่ป่ะลูกละสองหมื่นก็ถือว่าสนุกมากๆสนุกสนานแต่ว่าเห็นไอ้กอนบอกงานไทยออกเยอะไอ้กอนงานไทยดูยังไงให้รู้ว่าเป็นงานไทย
ฮะป้ายไทยแลนด์ครับผม ประตูน้ำแน่นอน
เขียนไปไทยแลนด์ว่า
พี เค Market
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับสำหรับใครที่อยากเข้าสู่วงการนี้นะครับผมว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในชั่วโมงนี้เลยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปครับเพราะบางครั้งเราอาจจะขาดทุนตั้งแต่แรกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลสิ่งสิ่งนั้นให้ดีซะก่อนให้รู้จริงดูให้เป็นตัวไหนขายได้ตัวไหนขายไม่ได้เพื่อให้เราเจ็บน้อยที่สุดนั่นเองครับคลิปนี้ถือเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนที่อยากเริ่มต้นประกอบธุรกิจประเภทนี้กันนะครับว่าอย่าได้หลงไหลตามกระแสของใครเพราะแทนที่เราจะได้กำไรเนี่ยใครจะรู้ล่ะครับว่าเราอาจจะขาดทุนย่อยยับเลยก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเป็นเรื่องของการสะสมเก็บไว้เพื่ออนาคตอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการบุกโรงเกลือของพวกผมในครั้งนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับมีเจ็บปวดบ้างกันเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่แย่จนเกินไปหากมีโอกาสก็อยากจะมาลองเสี่ยงกันอีกสักครั้งนะครับแต่คงต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นซะก่อนนะฮะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพและคนที่คุณรักกันด้วยนะครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการกรุแตกของพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ